อันนี้นะครับเป็น iPod นะครับ เจ้า iPod รุ่นคลาสสิก รุ่นนี้เป็นรุ่น generation ที่ สี่ นะครับ iPod นี่ผลิตโดยบริษัท Apple นะครับ นี่ด้านหลังนะครับจะมีโลโก้ Apple แบบนี้ และมีคำว่า iPod นะครับ ยุคนั้นบริษัท Apple ยังผลิตแค่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์สำหรับใช้ในบ้านนะครับ และเป็นพวกตระกูล MacBook นะครับ ยังไม่ได้ทำโทรศัพท์นะครับ แต่ก็ได้มากระโดดลงมาทำเครื่องเล่นเพลงพกพาด้วย ยุคนั้นคู่แข่งสำคัญก็คือเป็น Sony ครับ ที่ทำเป็นเครื่องเล่น Sony Walkman ขึ้นมานะครับ แต่อันนี้จะดีกว่า Sony Walkman นะครับ เพราะว่าเรื่องความจุครับ Sony Walkman ยุคนั้นที่หรูหราหน่อยก็เป็นเครื่องเล่น ซี ดี แต่ ซี ดี แผ่นหนึ่งก็ยังจุได้แค่ประมาณไม่ถึง ยี่สิบ เพลงครับ แต่เจ้าตัวนี้ยุคนั้น ถ้าเป็นตัว generation ที่หนึ่ง ความจุเริ่มต้น ห้ากิกะไบต์เนี่ย มีการเคลมกันได้ว่าจุได้เป็น หนึ่งพัน เพลงนะครับ สตีฟ จ็อบส์ใช้คำว่า หนึ่งพัน เพลงในกระเป๋าคุณ อ่าครับ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเป็น สิบ กิก มา ยี่สิบ สามสิบ นะครับ โดยประมาณ แต่ตัวนี้ความจุอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิกะไบต์นะครับ หน่วยความจำตัวนี้ใช้เป็นฮาร์ดดิสก์ครับ เป็นฮาร์ดไดรฟ์เลยครับ เหมือนกับคอมพิวเตอร์พกพาเลยนะครับ นี่นะครับ เครื่องเล่นเพลง MP3 ตัวหน้าจอเขาจะเป็นจอ แอล ซี ดี แบบนี้นะครับ นี่ หน้าจอสมัยนั้นยังไม่มีสีสันครับ ด้านบนเราจะเห็นมีเป็นปุ่มล็อก ตัวนี้เป็นตัว hold เนี่ยจะล็อก control ตัวนี้เวลาใส่กระเป๋าแล้วมันจะไปกดแล้วมันจะไม่เขยื้อนนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร ส่วนตัวนี้เป็นพอร์ตไฟไฟ Y นะครับ เอาไว้เชื่อมต่อข้อมูลนะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นช่องเชื่อมต่อ แล้วก็ช่องชาร์จด้วยนะครับ เป็นตัวสายชาร์จแบบ สามสิบ pin ครับ สามสิบ pin ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ เสียบเข้าไปอย่างนี้ นี่นะครับ สายชาร์จพวกนี้ก็จะคล้ายๆกับของ iPhone สาม iPhone สี่ ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ นี่นะครับ อ่า ผ่านมาแล้ว ยี่สิบ ปีนะครับ ยังน่าสนใจอยู่ไหมนะครับ นี่นะครับ ตัวคลิกวิวอันเลืองชื่อลือชาในตำนาน เรื่องชื่อลือชาก็คือว่าปกติถ้าเราเล่นทั่วไปเนี่ย ปุ่ม control มันจะเป็นการกดปุ่มเข้าไปนะครับ กดเลื่อนทีละทีละปุ่มทีละปุ่มอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ เวลาหาเพลงเราก็กดขึ้นบนลงล่าง แต่ตัวนี้ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวให้ดูครับ อันนี้เดี๋ยวนะ สีส้มนี้คือล็อกปุ่มไว้นะครับ ให้มันกดแล้วไม่ทำงานเนี่ย นะครับกันเราไปโดนปุ่มเวลาใส่กระเป๋า เราปิดแล้วนะครับเนี่ยเป็นการเปิดเครื่องด้วยนี่นะครับ มาแล้วครับเดี๋ยวจะให้ดูครับเข้ามาแล้วเป็นอย่างไร อันนี้คือหน้าจอหลักของเขานะครับที่เราจะเห็นกัน มีเมนูอย่างนี้นี่ปุ่ม คลิกวิวเขาจะมีความสามารถพิเศษตรงนี้ เห็นไหมครับนี่ ไม่ต้องมาคอยกดกึกกึกกึกแล้วนี่ หมุน อย่างนี้โอ้โหสะดวกมาก เนี่ยอันแรกเป็น Music นะครับแล้วมี Setting Shuffle Song Backlight Now Playing อ่าอันนี้เพลงที่เล่นอยู่ ถ้าจะเข้าไปเราก็ลองเข้าไปดูที่ Setting สักเล็กน้อยครับ นี่ครับ About นี่ตัวนี้มีเพลงทั้งหมดอยู่ประมาณสองร้อยยี่สิบเอ็ดเพลง ความจำของเครื่องตัวนี้ประมาณ สิบแปดจุดห้า กิกะไบต์นะครับ เหลือให้ใช้อยู่ หกจุดสอง กิกะไบต์ครับ เฟิร์มแวร์เวอร์ชัน สามจุดหนึ่งจุดหนึ่ง format เป็น Windows นะครับ เพราะเพลงนี้ลงด้วย Windows มาคร่าวๆ ส่วน นี่นะครับเข้าที่ Music มาก็จะมีให้เลือกเป็น Artist Album Song Podcast อันนี้เป็นอะไรก็เรียกแนวเพลงนะครับใช่ไหม อ่านี่นะครับ Playlist อ่า Artist เราเข้าไปมันก็จะขึ้นว่ามีศิลปินอะไรบ้างในนี้ นะครับเนี่ยเต็มเลย เอ ซี ดี ซี พอเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีบอกว่าอยู่ในอัลบั้มไหนบ้างนี่ก็จะรวม เอ ซี ดี ซี ทั้งหมดเลยอย่างนี้นะครับ อ่าเดินมา สมมติเพลงไทยนะครับอันเนี้ยเราลง ฟอนต์ภาษาไทยมาแล้วนะครับทำให้มันสามารถอ่านชื่อ ไฟล์เพลงภาษาไทยได้ด้วยอย่างเช่นนี้ครับ วงไฮร็อก เราเข้าไปนะครับเนี่ย อก็ได้ครับว่าในเครื่องนี้มีไฮร็อกมีเพลงอะไรบ้าง แล้วประมาณนี้ครับมีอยู่สามเพลง อย่างนี้นะครับอ่า ลองดูมีใครบ้างนะครับ สมมุติว่าอันนี้เราหาของอิทธิพลังกูล จะบอกว่าอยู่ในอัลบั้มไหนบ้างเรากดอเลยครับ อยากฟังอิทธิก็เนี่ย มี นะครับอันนี้ส่วนมากจะเป็นแนวรวมฮิตครับอย่างละนิดอย่างละหน่อยว่ากันไป ถ้าเข้าไปที่อัลบั้ม เราก็จะเห็นแล้วว่าเนี่ย มีอัลบั้มอะไรอยู่ในเครื่องบ้างนะครับ เหมือนเราเลือกซีดีฟังอะครับเราเลือกเป็นอัลบั้มได้เลย นี่ บิ๊กสองอัลบั้มแรกที่ไม่แยกค่ายอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะขึ้นมา ว่ามีเพลงอะไรบ้างอ่าอันนี้ง่ายครับผมชอบฟังแบบเป็นอัลบั้ม ฟังเป็นชุดๆไปนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ Best of ปั่นชลัดสองผู้ยิ่งใหญ่มีหมดเลย นี่เพลงนี้เราลงผ่านโปรแกรม iTunes ในคอมพิวเตอร์นะครับ นี่นะฮะ อัลบั้มผมเยอะมากๆพยายามจะเลื่อนๆไป นี่ Hip Hop Around the World นะครับของดาจิมหอวย เอ็น วาย ยู นะครับ ว่าไป นี่เพลงใหม่ๆก็มีครับ จุ๊บสองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสาม นี่ฟ้ารักพ่ออย่างนี้นะครับ วาดไว้นะครับนี่ ว่าไป เพลงเยอะมากครับ เท่าที่เราอยากฟัง แต่ต้องเป็นคนที่สะสมไฟล์เพลงนะครับ จะดีหน่อย อันนี้ ที เค ครับ Forever ปีเก้าเก้าถึงสองพันหนึ่งครับนี่ Triumph Kingdom นะครับโบจอย นี่เป็นอัลบั้มรวมฮิตเลยใส่ไว้ นี่ครับมาเยอะครับมาเยอะมาเยอะ เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆ จากเพลงจากชุดอัลบั้มภาษาอังกฤษจะเป็นภาษาไทย โฟกซองคำเมืองนี่ของจรัลมโนเพ็ชรนะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ สมมุติเราจะเล่นสักเพลงหนึ่งนะครับ อย่างเบื้องต้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องลองเอาลำโพงมาลองเชื่อมต่อดู แต่เพลงอาจจะเล่นได้ไม่ยาวนะเพราะว่าตัวนี้มันมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ครับ เราจะลองเสียบกับช่อง สามจุดห้า มิลลิเมตรดูครับ ปึ๊บอ่าเสียบแล้ว เปิดเครื่องสักหน่อยครับอ่าเอาเพลงอะไรดีครับ สาวมอเตอร์ไซค์ นี่ครับขึ้นอย่างนี้มาแล้ว นี่คือระบบเสียงครับหมุนไปหมุนมาเนี่ยได้เลย ออกอิสมาแล้ว
จะเบิ้ลน้ำมัน
อ่ามาแล้ว
ให้น้องแก๊สควันตายจากมันสาวมอเตอร์ไซค์
เบาเสียงอย่างนี้ครับ นี่นะครับ เวลาจะเลื่อนเพลงเราก็แค่กด next เข้าไป อย่างนี้ครับข้ามเพลงไป นะครับ
ลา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 
อย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้โดนลิขสิทธิ์นะครับเราต้องอย่าเปิดยาวครับ เพลงประกอบภาพยนตร์เก่าๆแน่ๆเลยนี่ครับ เดี๋ยวลองดูครับเพลงนี้เพลงดังเลยดวงใจยังมีรัก Best Time ครับ
ฝากเวลาวอนรำพัน ข้ามคืนวันมาชิดใกล้
ลองดู
ใจฉันรักเธอ
นี่นะครับ
ครั้งนั้นจะฉัน
นี่นะครับ
Welcome to Iowa.
อ่าโอเคครับประมาณนี้กัน
Bluetooth mode.
พอดีลำโพงมีปัญหาครับ นะครับให้ดูครับว่า อย่างนี้เวลาเล่นนะครับ แล้วก็ อันนี้คือเราหมุนขึ้นหมุนลงครับระดับเสียง ปุ่มกลางถ้าเรากดเข้าไปอีกทีหนึ่งก็จะกลายเป็น เดี๋ยวนะครับลองกดอีกทีหนึ่ง เส้นนี้จะเปลี่ยนเป็นจุดๆอันนี้คือการข้ามเวลาเพลงครับกรอข้ามไป นะครับอย่างนี้ นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้ stop pause ปกติ ถอยกลับ ถอยแบบนี้ อ่าแล้วมาอาจจะรวนนิดนึง โอเค เสือคำราม สิบแปดฝน อันนี้สมมติว่าเล่นอยู่นะครับ มาไหม อ่าโอเค กอเดินหน้า กอกลับอย่างนี้นะครับ ถอยหลังฟังเพลงเดิมได้ครับผม นี่นะครับ การใช้งาน ตัวนี้ไม่มีปกอัลบั้มใดๆทั้งสิ้น หน้าจอคงยังเป็น แอล ซี ดี ขาวดำ อ่านจากชื่อ เป็นหลักเลยนะครับ ตัวนี้ดีหน่อยว่าลง ภาษาไทยมาแล้ว นี่ลูกทุ่งไทยบ้านนะ มีอะไรบ้างเนี่ย ฮักกันบ่ได้ดอก สหายสุรา ใส่ใจได้แค่มอง พวกนี้นะครับ ว่าไปครับที่ลงไว้ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ตัวแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่จะบอกว่าเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับ เวลาเล่นเราก็จะเห็นว่ามี backlight ขึ้นมานะครับ เวลาเราไม่ใช้งานแล้ว backlight ก็จะ ดับลงไป เวลาเล่นหน้าจอก็จะติดตลอดนะครับ แต่ไม่กินแบตเตอรี่มากเท่าไหร่ backlight นี่ก็จะช่วยเรื่อง เวลากลางคืนครับ จะได้มองเห็นได้ง่ายๆ ผมขอถอยกลับมานะครับ ประมาณนี้ครับนี่ now now playing ก็คือน่าจะเป็น เพลงที่เล่นไว้ล่าสุดนะครับ อ่า shuffle song เข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีการสุ่มเล่นคละทุกอัลบั้มไปเลย ที่เราลงเอาไว้นะครับ แบบนี้ นี่คือการตั้งค่าต่างๆนะครับ เนี่ย shuffle คือจะสุ่มไหมยังไง อี คิว มีปรับได้หลายแบบ Acoustic Bass Booster อะไรพวกนี้นะครับ Classic Dance Deep Electric Flat Hip Hop Jazz นี่ปรับ แนวเพลงได้เบื้องต้นครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องครับ ด้านหลังนี่อาจจะไม่ค่อยเงามากนะครับ เพราะว่าเดิมๆเขาทำมาเนี่ยเงาวับเลยนะครับ เป็นของพรีเมียมได้เลยนะครับ สะท้อนกระจกเป็นดูกระจกได้เลย จากนี้ผ่านมา ยี่สิบ ปีครับ มีร่องรอยการใช้งานมาบ้าง นะครับ นี่ครับ มารีวิวให้ดูครับ ตัวนี้ไม่มีบลูทูธนะครับ จะต้อง เล่นผ่านช่อง สามจุดห้า เท่านั้น หรือถ้าใครมีหูฟัง ได้เลยครับเนี่ยเสียบ หูฟัง แบบนี้นะครับ ฟังง่ายๆเลยครับ นี่ใส่หูฟังเสียงดีเหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับหูฟังที่เราใช้ ตัวนี้กำลังขับค่อนข้างดีครับ เปิดแล้วดังลั่นเลยนะฮะ ใช้ได้เลยส่วนแนวทางเสียงอันนี้ ต้องไปลองฟังกันดูครับ ผมตอบยากนะว่าแนวเสียงเป็นยังไงนะ แต่ว่าส่วนตัวที่ฟังแล้วชอบครับเสียงหนักแน่นดีครับ ชอบดีครับตัวนี้ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ ในตำนานหน้าหนึ่งของสตีฟ จ็อบส์ที่ได้สร้างสรรค์เอาไว้ ตัวนี้เป็น generation ที่สี่ ยุคเปลี่ยนถ่ายก่อนที่จะเริ่มเปลี่ยนผ่านมาเป็นหน้าจอแสดงผลแบบ color แล้วนะครับ รุ่นหลังๆก็จะรองรับการ ดูอัลบั้มภาพ photo ดูวิดีโอนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องเล่นอย่างเดียว ไม่มีระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตใดทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ ลงเพลงต้อง ต้องผ่าน โปรแกรม iTunes เป็นหลักเลยครับผม ขอจบการรีวิว คร่าวๆ ประมาณนี้ครับ iPod Classic Generation ที่ สี่ ปี ประมาณปี สองพันสี่